สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงต้นพืชนะคะเร่งการแตกรากนะคะให้ต้นพืชของเรานะคะแตกรากเร็วนะคะออกรากเยอะแล้วก็บำรุงต้นพืชนะคะต้นเล็กๆนะคะให้เจริญเติบโตเร็วนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงนะคะ ต้นเงาะนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเงาะเหล่านี้นะคะแม่วีได้นะคะทำการ เพาะเมล็ดไว้นะคะคุณผู้ชมซึ่งแม่วีได้ทำคลิปไว้นะคะเป็นการเพาะเมล็ดเงาะนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วแม่วีก็นำมาใส่นะคะ ในถุงดำไว้นะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงให้ต้นเงาะของแม่วีนะคะ โตเร็วนะคะรากออกเยอะนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเริ่มมีรากแล้วนะคะนี่ค่ะ รากก็จะเริ่มออกมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงเพิ่มนะคะเพื่อให้ต้นเงาะนะคะมีรากเยอะๆนะคะโตเร็วพร้อมที่จะลงปลูกนะคะคุณผู้ชม เลยจ้า ไม่ใช่เฉพาะแต่ต้นเงาะนะคะที่แม่วีบำรุงนะคะแม่วีจะใช้บำรุงนะคะไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ พืชผักสวนครัวนะคะเราสามารถใช้สูตรนี้นะคะ บำรุงต้นพืชได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมาใช้สูตรนี้นะคะบำรุงต้นพืชนะคะคุณผู้ชม สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นกะปินะคะซึ่งกะปินะคะก็จะช่วยเร่งการแตกรากนะคะให้รากออกเยอะนะคะคุณผู้ชมแล้วยังรากแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็บำรุงต้นพืชนะคะได้ดีนะคะต้นพืชเจริญเติบโตเร็วนะคะรากแข็งแรงนะคะใช้กะปินะคะเร่งรากเลยจ้า ต่อไปจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชมเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีนะคะวิตามิน B ต่างๆนะคะซึ่งจะช่วยกระตุ้นนะคะให้ต้นพืชที่โทรมๆนะคะ ให้สดชื่นนะคะแข็งแรงนะคะไม่เหี่ยวโทรมง่ายนะคะและยังช่วยเร่งรากด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้า แล้วแม่วีจะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ10 ลิตรนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้นะคะกะปินะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนแกงของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชม ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะแบบนี้เลยจ้า แล้วให้คุณผู้ชมนะคะละลายกับน้ำนะคะเอาน้ำในนี่แหละค่ะคุณผู้ชมน้ำเปล่านะคะเราละลายเลยให้กะปิละลายนะคะ เมื่อกะปิละลายแล้วนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะคะเทใส่นะคะผสมในน้ำเปล่าเลยนะคะคุณผู้ชม นี่จ้า จากนั้นนะคะเราก็เติมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝานะคะคุณผู้ชมนี่จ้า บำรุงต้นพืชนะคะ เร่งการแตกรากด้วยนะคะคุณผู้ชมจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วแม่วีก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ราดรดไปเลยนะคะบำรุงนะคะเพื่อให้ต้นเงาะของแม่วีนะคะได้นะคะ แตกรากเร็วนะคะโตเร็วนะคะพร้อมที่แม่วีจะนำลงปลูกลงดินนะคะนี่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมีกี่ต้นนะคะคุณผู้ชมก็บำรุงได้เลยนะคะเพื่อให้รากของเขาออกเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมนะคะใช้สูตรนี้นะคะ2 อาทิตย์ต่อ1ครั้งนะคะเพื่อที่จะบำรุงต้นพืชนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะเพียงแค่1ครั้งต่อ2 อาทิตย์นะคะ มีกี่ต้นคุณผู้ชมก็ราดรดเลยนะ บำรุงไปเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นเงาะพวกนี้นะคะจะเป็นการเพาะเมล็ดนะคะซึ่งจะโตเร็วนะคะแล้ววันนี้นะคะอยากให้โตเร็วๆนะคะทันใจนะคะก็ใช้สูตรนี้นะคะเร่งรากบำรุงรากนะคะ แล้วก็บำรุงต้นนะคะให้เจริญเติบโตนะคะ พร้อมที่จะลงปลูกได้เลยนะคะ ต้นพริกนะคะคุณผู้ชมเราก็ บำรุงไปเลยบำรุงรากนะคะ พริกของเราก็จะได้นะคะโตเร็ว มีรากเยอะๆนะคะ มีเพิ่มผลผลิตนะคะติดดอกติดผลนะคะบำรุงดินให้ ดินร่วนซุยดีนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับสูตรบำรุงพืชนะคะสูตรนี้นะคะบำรุงรากแตกรากเร็วบำรุงพืชของเราให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ยังนะคะบำรุงรากด้วยนะคะเพื่อที่จะเร่งการแตกรากนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะ สำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปบำรุงต้นพืชได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักชนิดอื่นๆได้นะคะคุณผู้ชม ต้นไม้ของเราก็จะได้นะคะ โตเร็วๆนะคะพร้อมที่จะปลูกนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ